ออกมาข้างนอกแป๊บหนึ่งนะครับโอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้นะครับกับวันเสาร์นะครับที่เรามีคิวส่งงานทั้งหมด2คันนะครับกับรถ Mercedes-Benz ทั้งคู่เลยที่จริงวันนี้ผมส่งงานเบนซ์3คันเลยนะกับคันแรกเลยเขาโลกพี่ดุ๊กก็คือรถ GLE 300ยังไม่มาเอาเลย <laughs> เพราะว่าดูร้านปลอดภัยนะครับแล้วก็สวยงามมากด้วย ส่วนตอนนี้เรากำลังจะส่งงานคันนี้เดี๋ยวผมพามาดูข้างนอกก่อนนะมาดูข้างนอกนะฮะว่าความงามเวลาเจอแสงสีขาวเนี่ย กับแดดจัดๆเนี่ยมันก็จะสว่างตาลักษณะอย่างนี้นะครับ ซึ่งก็จะบอกว่าแทบจะมองอะไรไม่ค่อยเห็นเลยทีเดียวนะผมกลับเป็นกล้องหนึ่งนะครับ กลับเป็นกล้องหลังนะครับก็จะเห็นถึงความเงาอยู่บนเนี้ย เป็นแสงสว่างไปหมดเลยเพราะว่าสีขาวเนี่ยถ้าตรวจงานข้างนอกมันก็อาจจะไม่ค่อยเห็นอะไร ผมจะวนให้ดูรอบๆคันนะครับกับคันนี้การเคลือบแก้วแบบเมกาเซรามิกโปรภายนอกภายในกระจกห้องเครื่องห้องโดยสารรวมถึงล้อแม็กนะครับแล้วก็ในส่วนของ เนี่ยมีการเตรียม ก็เคลือบแก้วทั้งหมด2ชั้นนะครับเบอร์แรกเนี่ยทำให้สีผิวเนี่ยมีความแข็งแรงขึ้นในระดับโมเลกุลถึงจะเป็นสีขาวนะแต่ดูแลง่ายขึ้นหลังจากการเคลือบแก้วเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็มีความแข็งในระดับโมเลกุลจากน้ำยาเบอร์แรก N1 นะฮะ คุณจะเห็นว่าเราทำขั้นตอนแต่ละขั้นตอนเนี่ยทุกๆขั้นตอนเลยแต่ถ้าขาดตกบกพร่องอะไรไปขออภัยด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเรา ขอเข้าไปด้านในไป ต่อด้านใน โอ้โทษทีฮะ ห้องกันออกอยู่นอกวันนี้แดดจัดมากๆนะบอกไว้ก่อนครับ แดดจัดจริงๆนะครับนะ มันแทน เรามาดูพร้อมกันนะครับ รถพี่ดุ๊กอยู่นี่ อันนี้รถอีกคันหนึ่งตอนนี้ที่ร้านจะเหมือนคล้ายๆศูนย์เบนซ์นิดนึงแต่มีเบนซ์อยู่ประมาณ3คัน นะครับในห้องมี2คัน โอเคเลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะเราอนุญาต จอดรถให้ตรงๆก่อนแล้วจะเข้าไป ไลฟ์สดกันในห้องกันนะครับ นิดนึง ตรง เยี่ยม โอเคเลยทีเดียวนะฮะสำหรับตอนนี้นะ เดี๋ยวเราจะ เรียบร้อยสวยงาม นะครับกับวิวที่หลายๆคนเห็นแล้วก็ตานะครับตอนนี้ห้องนี้เป็นห้องส่งงานนะห้องส่งงานนี่ก็คือเอาไว้รอลูกค้ามารับรถนะครับแล้วเป็นห้องที่มีฝุ่นน้อยที่สุดในร้านด้วยนะครับเราใส่ใจทุกที่จอดเลยที่จอดนี่สำคัญมากนะครับสำหรับรถลูกค้านะครับถ้ามาแล้วไม่มีที่จอดเนี่ย มันอันตรายมากนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฝุ่นละอองนะครับ ใครมาโดนเขาเวลาจะส่งงานก็ตามอะไรเงี้ยเราจะจำเป็นต้องอย่างยิ่งเลยนะที่จะต้อง จอดเขาให้ปลอดภัยที่สุด อันนี้ทุกคนเห็นพร้อมกันเลยนะเพราะว่าผมอ่ะ ส่งงานด้านนอกนะครับแล้วก็มาถึงข้างในเลยนะครับได้เห็นความเงาที่ข้างนอกข้างนอกจะสว่างหมดเลยแต่ว่าถ้ามาอยู่ด้านในที่ผมบอกนะครับจะมีความมันความวาวอย่างที่ท่านเห็นนะและตอนนี้รถมีความแข็งแรงในระดับโมเลกุลเพราะว่าตัวเคลือบแก้วของเรามีโครงสร้างเป็นเซรามิกแล้วนะครับก็ชื่อก็บอกอยู่ Mega Ceramic Pro นะครับก็ตัวนี้นะครับทำให้สีผิวมีความแข็งแรงขึ้นนะครับมากๆเลยทีเดียวแล้วก็ในส่วนของตัวรถนะครับสีขาวอย่างนี้นะฮะเวลาเจอในที่มืดหรือว่าที่แสงน้อยเนี่ยเห็นไหม ว่ามันเงาได้จริงนะครับแต่ว่าถ้าออกแดดเนี่ยรับรองมันเป็นอัศวินอยู่แล้วมันก็จะขาวใสอย่างนั้นนะตลอดไปนะครับแต่ส่วนตอนนี้นะครับพามาจอดในห้องที่มีแสงน้อยๆนะครับเห็นไหม ว่ามีความเงานะเปรียบกับเหมือนตอนที่เราวิ่งเข้าไปจอดในที่จอดรถนะครับในห้างอ่ะมันก็จะมีความเงามากกว่ารถคนอื่นเขานะครับไม่ต้องสงสัยเลยครับว่าเอ๊ะคันนั้นทำอะไรมารถก็รุ่นเดียวกันสีก็เหมือนกันทำไมเขาเงากว่าเขาต้องทำอะไรมาแน่นอนใช่ครับ ไม่เคลือบแก้วก็เคลือบสีแหละนั่นลองนะครับแตกต่างกันแน่ๆนะฮะโอเคนะสำหรับวันนี้นะ ที่ต้องขอขอบคุณ ทุกท่านมากเหงื่อแตกจริงๆเว้ยโอเคนะอากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวนะครับก็จะบอกว่าคันนี้นะครับส่งงานตรงนี้เลยต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆแล้วก็ท่านเจ้าของรถด้วยนะครับที่ให้ความไว้วางใจมิกกี้นะครับมาทำการเคลือบแก้วครับกันที่ร้านกันอย่างหนาแน่นเลยทีนี้นะขอบคุณมากๆเลยทีเดียวนะครับ อ่านกันแบบต่อคิวกันมาเลยนะครับขอบคุณมากๆครับวันนี้มิกกี้ RPM มิกกี้เดี๋ยวเผยลาไปก่อนสวัสดีครับ